ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนำพุทธศาสนิกชน ร่วมงานวันบูรพาจารย์ และพิธีพุทธาภิเษกหลวงพ่อแสนคำวัดท่าสะแบง ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีงานวันบูรพาจารย์รำลึกและพิธีไหว้ครูประจำปี 2568 ณ วัดท่าสะแบง พร้อมด้วยพิธีพุทธาภิเษกหลวงพ่อแสนคำที่ระลึกไหว้ครู 68 โดยสุดยอดพระเกจิอาจารย์ 10 รูป ท่ามกลางศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีเนืองแน่น วันที่ 1 มิถุนายน 2568 ณ วัดท่าสะแบง ตำบลมะบ้า อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ได้ให้เกียรติเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีงานวันบูรพาจารย์รำลึกและพิธีไหว้ครูประจำปี 2568 โดยมีพระธรรมวชิรดิลก หลวงพ่อแสงทองอริยเมธี เจ้าคณะภาค 9 วัดสุทัศน์เทพวราราม กรุงเทพมหานคร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ในพิธีช่วงเช้า มีพระสังฆาธิการชั้นผู้ใหญ่เข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก อาทิ พระพรหมวชิรโสพล ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 วัดบึงพระลานชัย พระอารามหลวง พระเทพวชิรคุณาธาน เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด พระเทพวชิรวิมล เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด ธรรมยุต พระราชวชิรปัญญาภรณ์ หลวงพ่อสุริยันโคสปัญโย พระราชวชิราวิทยาคม พระอาจารย์ต้อมประภัสโร พระครูสุทธิวโรภาส หลวงพ่อสะอาด เจ้าอาวาสวัดท่าสะแบง เป็นต้น พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการ คณะศิษยานุศิษย์วัดท่าสะแบง และประชาชนผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทิตาคุณแด่บูรพาจารย์วัดท่าสะแบง จากนั้นในช่วงบ่าย วัดท่าสะแบงได้จัดพิธีพุทธาภิเษกหลวงพ่อแสนคำที่ระลึกไหว้ครู 68 อย่างยิ่งใหญ่ โดยมีสุดยอดพระเกจิอาจารย์และพระมหาเถระ 10 รูป นั่งปรกอธิษฐานจิตประกอบด้วย พระพรหมวชิรโสพล หลวงปู่ศรีจันทร์ ปุญญรโต ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 วัดบึงพระลานชัย พระอารามหลวง พระธรรมวชิรดิลก หลวงพ่อแสงทองอริยเมธี เจ้าคณะภาค 9 วัดสุทัศน์เทพวราราม พระราชวชิรธรรมโสพล หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ ธรรมอุทยานหลวงปู่มหาศิลา พระราชวชิรปัญญาภรณ์ หลวงพ่อสุริยันโคสปัญโย ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม วัดป่าวังน้ำเย็น พระราชวชิราวิทยาคม พระอาจารย์ต้อมประภัสโร รองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด วัดท่าสะแบง พระสุขุมวาทเวที หลวงปู่มหาสถาพร โชติธรรมโม รองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด วัดบูรพาภิราม พระอารามหลวง พระครูสุทธิวโรภาส หลวงพ่อสะอาด เจ้าอาวาสวัดท่าสะแบง พระครูสิริธรรมโกวิท หลวงพ่อสายทอง สิริธรรมโม เจ้าคณะตำบลบึงงาม วัดบ้านดอนเกลือ พระอาจารย์อุดล อคธรรมโม วัดป่าดงเมือง และพระครูสังฆรักษ์เด่นดวง ติสโร วัดน้อยสามัคคีธรรม จากนั้นได้มีพิธีมอบพระพุทธรูปหลวงพ่อแสนคำให้กับนายอำเภอนำไปประดิษฐาน ณ ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ และศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อให้ประชาชนสักการะบูชาอีกด้วย พิธีพุทธาภิเษกครั้งนี้ได้รับความสนใจจากพุทธศาสนิกชนจากทั่วประเทศ ที่เดินทางมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก เพื่อความเป็นสิริมงคล และร่วมอนุโมทนาบุญในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้ บรรยากาศเป็นไปด้วยความเลื่อมใสศรัทธา
ธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติ
องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านเจ้าคุณพระอาจารย์ต้องเคารพนับถือ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพดิลก ที่
สันเนจังวุฒา
นะครับในเวลา 13 นาฬิกา 10 คนละ300 บาท ไม่ทราบว่าตอนนี้นะครับคนละ300 บาทร่วมบูชาได้
ระเท จะคาเมตวนาคาอังหังจุโลกมาไทสีโยมาไทธรณีเทไทปัญญาจุสิโต รักษาในสถานที่ ที่กับทางเทพดาเจ้าทั้งหลายอันนี้พระเจ้าคุณพระสังฆเจ้ากับคุณครูอาจารย์เจ้า
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ประจักษ์
เจ้าหน้าที่เจริญพรด้านหลังด้วยนะรับขันจากหลวงพ่อแล้วก็ส่งไปวางที่อาสน์นะครับ โดย เจ้าหน้าที่ด้านหลังด้วยนะเจ้าหน้าที่หมู่พระด้วยนะครับหมู่พระช่วยกันเข้ามา
ออกซ้ายขวาได้เลยหมดได้เลยนะครับออกซ้ายขวาด้านซ้ายนะ และประกอบพิธีจุดเทียนชัย
โนธัมโม โลกุตโรวโรสังโฆ
ข้าขอยอพรพระ